สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในช่องของ Nena 198 ไลฟ์สไตล์หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าพี่นีน่าได้กระเป๋ามาแกะนะคะ เป็นกระเป๋าที่ไม่คิดว่าจะได้มาเมื่อวานนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเป็นวันครบรอบแต่งงาน 19 ปีนะคะ แต่งงานไทย พี่นีน่าเนี่ยแต่งงาน แบบไทยแล้วก็แต่งงานแบบอังกฤษนะคะ ก็คือแตกต่างกันคนละเดือนนะคะ อย่างแต่งงานไทยในเดือนมีนานะคะ แต่งที่เมืองไทยแล้วก็แต่งงานที่อังกฤษก็เป็นการจดทะเบียนสมรสนะคะ ในเดือนตุลาคม ดังนั้นเนี่ยฉลองปีหนึ่ง2ครั้งเลย สามีก็ได้พาไปนอนที่ลอนดอนนะคะ พักที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็จองร้านอาหารที่เดริสไว้นะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ไปกันแต่เช้าเลย ได้เข้าไปหา SA นะคะ ก็ได้มีการส่งอีเมลไปบอกล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าพี่นีน่าเนี่ยจะเข้าไปดูของนิดหน่อยนะคะ ไปถึงนะคะ พี่นีน่าก็ได้มีการทักทายกับ SA นะคะ แล้วก็บอกเขาไปนะคะว่าพี่นีน่ามาดูอะไรวันนี้นะคะ แต่พี่นีน่าไม่ได้เอ่ยว่าพี่นีน่าอยากได้กระเป๋าอะไรนะคะ รู้สึกว่า2ครั้งที่ไปนะคะ เมื่อเดือน มกราและกุมภาขออะไรไม่ได้ ก็รู้สึกแบบว่าไม่อยากขอ แล้วก็พอถ้าขอไม่ได้แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะโมโหนะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่ขอ ก็ไปซื้อ bronzer แล้วก็ไฮไลท์มา 2 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวพี่นีน่าจะทำการแกะแยกนะคะ เราจะมาแกะชิ้นใหญ่กันก่อนนะคะ หลังจากที่ได้ซื้อ 2 ชิ้นนี้นะคะ SA พี่นีน่าก็ถามว่าอยากได้อะไรอีกไหม พี่นีน่าก็เลยบอกว่า <laughs> ก็อยากได้กระเป๋าที่ฉันลง wishlist ไว้นั่นแหละ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปเช็คให้นะคะ หายไป 5 นาที ปรากฏว่ามาไม่มีกล่องส้มนะคะ ก็บอกว่า มันไม่ได้นะคะ เพราะว่า มีคนอื่นเนี่ยที่เหมือนว่าเป็นเวลาของเขาที่จะได้ส่งอีเมลไปแล้วแล้วเขาก็ตอบรับว่าเขารับ ดังนั้นก็คือพี่นีน่าไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีแต่ไซส์ใหญ่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่เธอต้องการ พี่นีน่าเลยบอกว่าถ้า เป็นไซส์ใหญ่ ฉันขอดูได้ไหมเผื่อฉันชอบนะ แล้วก็ถ้าไม่ชอบฉันก็จะ say no อะไรประมาณนี้ นางก็เลยเออรอแป๊บหนึ่งหายไปประมาณ 3 นาทีถือมากล่องส้มนะคะ แล้วก็ปิดผ้าม่านห้องนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาเรียกว่าเชิญไปห้องนี้เลยค่ะ ก็ดีใจอยู่นะคะ ตอนนั้นพอเข้าไปถึงเปิดมาปุ๊บ ปรากฏว่า oh my god น้องน่ารักมากนะคะ ก็เลยต้องได้น้องกลับมา โอเคค่ะ น้องอยู่ ข้างหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น ของขวัญ ชิ้นพิเศษชิ้นหนึ่งนะคะที่ SA พี่นีน่าเนี่ยน่ารักมากนะคะที่เขาให้นะคะ อย่างที่บอกถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ใบ หรือว่าสเปคที่พี่นีน่าต้องการ แต่ก็ถือว่าเป็นใบนางฟ้าใบหนึ่งเลยนะคะ โอเค เห็นไหมเอ่ย เปิดแล้วนะ มีหนึ่งหู มีหนึ่งหู ชาดา ได้มาเป็นเคลลี่นะคะ 28 ตัวนี้นะคะก็มาในหนัง โทโกนั่นเองนะคะ แล้วก็สีนะคะสีคาแบนซึ่งเป็นสีโทนออก สีน้ำเงินหรือว่าพวกสีฟ้าเข้มเข้มไปจนถึงแบบเหมือนสีดำเลย ถ้ามองเนี่ยเหมือนมองจากในกล้องมันเหมือนสีเทาวันนั้นเมื่อวานนะคะไม่ใช่วันนั้นเมื่อวานอะที่พี่นีน่าดูเอ๊ะมันสีดำหรือเปล่า SA บอกว่ามันไม่ใช่มันชื่อสีคาแบนมันเป็นสีโทนออก สีฟ้าเข้มนะคะคือเข้มมากประมาณนั้นแหละแล้วก็มาในอะไรสีทองนะคะซึ่งแบบเลิศมากทุกคน เห็นไหมเอ่ยแบบหนังนิ่มมากนะคะที่พี่นีน่าอยากได้ก็คือเป็นหนังเอฟซัมนะคะไซส์25สีดำสีโกแล้วก็สีอะไรพี่นีน่าลงไว้นะคะเป็นสีเทาเข้มอะภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรที่ชื่อสีเขา ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนตัวนะคะเคยลองไซส์28แล้วก็ถือว่าชอบนะคะเขาก็ไม่ได้ว่าแบบใหญ่เกินไปนะในกล้องเนี่ยหรือว่าในวิดีโอเนี่ยเหมือนเขาใหญ่นะแต่ว่าเขาไม่ได้ใหญ่เลยนะคะด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านข้าง สภาพที่พี่นีน่าเช็คดูทรงเขาไม่ได้ย้วยไม่ได้ยับไม่ได้แบบน่าเกลียดเลยนะคะถือว่าแบบ ออกมาแบบใบนี้สวยนะคะนี่คือด้านหลัง ด้านข้างนะคะพื้นกระเป๋า ของเขานะคะก็จะเป็นลักษณะเรียบๆแล้วก็มีหมุดทั้งหมด4ตัวนะคะอะไหล่ของเขาเนี่ยมีสติกเกอร์ติดอยู่หมดเลยนะคะ น่าจะยกเว้นตรงนี้แหละไม่มีสติกเกอร์เขาก็มาพร้อมกับ1หูแบบนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันด้านในมาพูดกันถึงราคานะคะราคาเขาน่าจะขึ้นไปเมื่อประมาณต้นปีถ้าพี่นาจำไม่ผิดนะคะใบนี้อยู่ที่ 8,430 ปอนด์นะคะแบบ แพงมากนะคะ ก่อนที่พี่นีน่าจะได้ใบนี้เข้าไปซื้อของเขาตั้งแต่เดือน สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวาไม่ได้ไปแล้วไปอีกทีมกรากุมภา ไปซื้อชิ้นใหญ่เลยนะคะก็คือสร้อยคอ ล่าสุดที่พี่นีน่าทำการแกะกล่องตัวนั้น 4,090 ปอนด์เยอะมากนะคะ รวมๆแล้วหลังจากที่ได้ Birkin 25 พี่นีน่าน่าจะใช้ไปประมาณ หมายถึงไปซื้อของนะคะที่ Hermès เนี่ยน่าจะเกือบหมื่นได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะเผื่อจะได้ก็ยากนะใบที่2นะคะโอเค เดี๋ยวพี่นีน่าจะแกะเลยนะคะแป๊บหนึ่ง เวลามีสติกเกอร์อยู่มันก็ติดๆนะคะ เป็นอะไรสีทองนะคะ ตรงนี้เขาก็จะ Stamp Hermès Paris นะคะ Made in France หนังโทโกนี่เขาจะนิ่มมากกว่าหนังเอฟซัมนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็น่าจะเป็นสายเดี๋ยวพี่นีน่าจะแกะให้ดูนะคะอ๋อเขาก็มาพร้อมกับ Rain Protection นะคะแล้วก็ตัว Care Book นะคะ ด้านในนะคะจะเป็นลักษณะโล่งๆหนังเรียบๆแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีช่อง2ช่องเห็นไหมเอ่ยเนี่ย2ช่อง2ช่องนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นซิปนะคะช่องซิป1ช่อง แบบนี้นะคะ ถือว่าเลิศนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็มาพร้อมกับ ตัวนี้นะคะกุญแจของเขานั่นเอง พี่นีน่ายังไม่ใส่ให้ดูนะ เดี๋ยว เสร็จแล้วถุงนี้นะคะ ก็จะเป็น สายสะพายนะคะซึ่งสายสะพายของเขาเนี่ย ถอดได้แต่ว่าไม่สามารถปรับระดับได้นะคะเราก็สามารถเปลี่ยนสายได้ถ้าเรามีแบบ สายอย่างอื่นที่จะมาสะพายที่มันยาวกว่านี้สายของเขาก็ค่อนข้างสั้นนะคะตัวนี้เขาก็ยังติดสติกเกอร์ไว้หมดเลยนะคะพี่นีน่าก็ยังไม่แกะเนาะเดี๋ยวพี่นีน่าค่อยแกะแล้วกัน เดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึง โอเคอันนี้ก็เป็น ตัวกระเป๋านะคะ อย่างที่พี่นีน่าบอกนะคะว่าสีของเขาเนี่ยแบบคือเข้มเข้มไปทางสีดำพี่นีน่ามีสีดำ มินิลินดี้เทียบให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย สวยอยู่เด้อจะบอกให้ เนี่ยนะคะ พี่นีน่าเช็คดูแล้วนะสภาพกระเป๋าเลิศมาก เพราะตอนที่ SA แกะกล่องเนี่ยเราก็จะเช็คดูของนะคะ แล้วก็ลองสะพายดูวิดีโอหน้านะคะ พี่นีน่าจะมาทำรีวิวน้อง มินิลินดี้ก็ได้มาตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ตัวนี้ได้ ครบรอบแต่งงานอังกฤษ 18 ปีนะคะ ไปที่ลอนดอนนะคะ SA ก็เซอร์ไพรส์อีกเหมือนกันนะคะ ได้ใบนี้พี่นีน่าใช้มาประมาณ 3 รอบได้แล้วนะคะจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ว่าพี่นีน่าคิดยังไงเผื่อหลายๆคนเนี่ยยังคิด อยากจะรู้นะคะว่าการใช้งานเขาเป็นยังไงนะคะเผื่อจะช่วยในการตัดสินใจได้เนาะคลิปแกะกล่อง Hermes Kelly ไม่ใช่ Curly สิ Kelly 28 นะคะ ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย